สวัสดีครับช่างมะพาซ่อมรถนะครับ วันนี้ก็มาถึงคิวของ เชฟโรเลตนะครับโคโลราโดนะครับ ตัวที่ใช้เครื่องยนต์ของ Isuzu D-Max นะครับ อาการลูกค้ามาด้วยอาการที่ว่า น้ำหายนะครับ ก็เอารถมาให้ช่างมะตรวจเช็คนะครับโดยเบื้องต้นช่างมะตรวจเช็คพบว่ามีน้ำนะครับหยดลงข้างใต้บริเวณ ตรงช่วง ด้านหน้าของเครื่องช่วงกลางๆนะครับนี่นะครับ หยดมาจากข้างใต้อย่างนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ครับนี่หยดมาจากข้างใต้อย่างนี้ นะครับช่วงด้านหน้าของเครื่องนะครับแล้วก็น้ำหายนะครับ ทีนี้ โดยการที่เราลื้อไป ส่วนหนึ่งนะครับเราเห็นว่า น้ำมันออกมาจากทาง ด้านข้างของเครื่องยนต์นะครับช่วงบริเวณตรงนี้นะครับไหลลง ก็สันนิษฐานว่านะครับ อาจจะรั่วมาจากตาน้ำใต้ฝาสูบนะครับเพราะว่า เครื่องเครื่อง ดี แม็กซ์ ตัวเนี้ยมันมีจุดอ่อนก็คือ ชอบรั่วที่ตาน้ำใต้ฝาสูบนะครับเดี๋ยว ข้อเท็จจริงรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวช่างมะจะลองรื้อรายละเอียดออกมานะครับแล้วจะเปิดให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เรา รื้อออกมาแล้วนะครับ ก็คือยกฝาสูบออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ ตรงที่ว่ามันรั่วนะครับ นี่ครับ ฝาสูบนะครับ นี่ครับจุดที่รั่วนะครับ นี่ครับ กล้องมันไม่โฟกัส อืมอ่านี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ รูโบเลยนะครับ น้ำมันก็เลยออกมานะครับเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปดูใกล้ๆ นี่ครับเห็นไหม รูเบอร์เลอร์เลย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะทำการ ตีตาน้ำออกนะครับแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยเราก็จะเปลี่ยนหมดนะครับ เนี่ยครับเนี่ยที่สภาพเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เราก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับนี่นี่นะครับ อันไหนที่มันถึงจะดูว่าใหม่ๆอย่างเงี้ยครับเปลี่ยนหมดครับเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่ เหล็กชุบสังกะสีนะครับมันมีโอกาสที่จะผุได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อตาน้ำที่มันเป็นทองเหลือง นะครับมาตีเปลี่ยน ให้หมดนะครับแล้วก็จัดการประกอบกลับเข้าไปนะครับ สรุปว่า งานนี้นะครับเป็นงาน ฆ่าช้างเอางาเลยนะครับเพราะว่า แค่ตาน้ำไม่กี่ตานะครับดูครับ หรือบานเชดเลยครับ นี่ครับ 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 รื้อกันแบบ นัวเลยครับ ตาน้ำตัวไม่กี่บาทครับแต่ค่าแรงรื้อนี่โอ้โหเอาเรื่องเลยครับดูจากที่เห็นแล้วนะครับ ไม่ใช่รื้อแค่ห้านาทีสิบนาทีนะครับ รื้อกันเป็น สองสามชั่วโมงเลยแหละครับ ก็ เดี๋ยวก็ว่ากันต่อไปนะครับ นี่นะครับก็คือฝาสูบที่เราไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับเราก็จัดการใช้ค้อนกับไขควงนะครับตีเอา ตัวนี้นะครับ ตีเอาตา ตาน้ำออกมานะครับ จะเห็นได้ว่า นี่นะครับ ภายนอกนะครับ ภายนอกนี่นะครับ ภายนอกดู สะอาดดีเรียบร้อยดีนะครับแต่ดูด้านในนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ด้านในมัน เป็นสนิม นะครับกล้องก็ไม่โฟกัสเนาะอ่านี่ครับเห็นไหมครับเป็นสนิม เป็นสนิมอยู่ภายในนี่ครับ มันก็เลย รั่วออกมาทางด้านนอกนี่ครับ นี่ครับรอยรั่ว นะครับ นี่ครับรอยรั่วเนี่ย รั่วออกมาจากทางด้านนี้ นี่ครับ นี่ครับเป็นสนิม ภาพไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะ อ่านี่ครับเห็นไหมครับสนิมมันกินด้านในนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ ตี ทั้งหมดนี้ออก นะครับ นี่ครับ เราได้จัดการถอดออกมาแล้วนะครับ ตาน้ำนะครับมีขนาด อยู่ที่ สิบสี่มิลลิเมตรครับ นี่ครับ สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ ทุกตัวนะครับ นี่ครับสิบสี่มิลลิเมตรนะครับ อ่า มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งตัว หนึ่งตัวสองตัว อ่านี่นี่อันนี้หนึ่งตัวสองตัวสามตัว เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งตัว สองตัวสามตัว สี่ตัว ห้าตัว มีอยู่ห้าตัวนะครับ ส่วน รายละเอียดอื่นเราก็จะยังไม่ยุ่งนะครับเพราะว่ามันรั่วที่ตาน้ำเราก็จะแก้ที่ตาน้ำส่วนพวกซีลพวกอะไรเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะครับเราก็ได้ไปซื้อมาแล้วนะครับตาน้ำนะครับ ซึ่งตาน้ำที่เราบอกเนี่ย ก็ ที่เราไปซื้อมาเนี่ยครับ มันจะเป็นตาน้ำแบบ ถ้วยทองเหลืองแท้นะครับซึ่งของเก่าที่ติดอยู่ในรถเนี่ย มันจะเป็นตาน้ำ เป็นเป็นเหล็กชุบ เป็นเหล็กชุบซิงค์นะครับ เป็นเหล็กชุบซิงค์ซึ่งหนึ่งมีความบางนะครับสองเรื่องของความทน ในการกัดกร่อนนะครับมัน น้อยกว่า แบบที่เป็น ถ้วยทองเหลืองนะครับสังเกตขนาดนะครับเห็นไหมครับ ขนาดที่เป็นถ้วยทองเหลืองจะดูหนากว่านะครับ นี่ จะดูหนากว่า อ่าดูหนากว่านะครับแล้วถ้วยที่เป็นทองเหลืองนะครับ เป็นทองเหลืองแท้ๆนะครับ เหล็กอันนี้เอาแม่เหล็กมาดูดเลยนะครับ ที่เป็นถ้วยทองเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ ดูดไม่ติดนะครับแต่อันนี้ที่เป็นเหล็กนะครับ อ่านี่ครับดูดติดขึ้นมาเลยนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนคือให้เปลี่ยนเป็น ทองเหลืองครับนี่ครับดูดไม่ติดนะครับเป็นทองเหลืองแท้ๆเราก็จะเอามา ใส่ ตามช่อง ที่เราตีออกนะครับนี่ครับตามช่องแบบนี้นะครับ ที่เราตีออกนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการเปลี่ยน ไปตามช่องที่เราบอกนะครับ นี่ครับ เนี่ยตามช่องแบบนี้ นะครับ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว แล้วก็สี่ตัว นะครับ สี่ตัวหลุดเฟรมไปนิดนึงอ่า หนึ่งสองสามสี่ ห้าตัวนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวในรายรายละเอียดในการตีออมันอยู่ในช่องนี้ครับ <laughs> อันนี้มันผิดช่องหลุดลงไปแล้วครับเดี๋ยวเอาอะไรคีบขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาตีกัน ต่อไปนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ตีตาน้ำถ้วยนะครับก็จะมีนะครับ อันดับแรกคือค้อนแน่ๆอยู่แล้วนะครับ อันดับที่สองนะครับก็จะเป็น ผมใช้ลูกบล็อกนะครับเป็นลูกบล็อกเบอร์แปดนะครับ นี่ครับลูกบล็อกเบอร์แปดมิลนะครับถามว่าทำไมใช้ลูกบล็อกเบอร์แปดมิลเพราะว่าหัวของลูกบล็อกเบอร์แปดมิลนะครับมันจะพอดีกับขอบ ลูกถ้วยพอดีเด๊ะๆเลยนะครับนี่ครับ มันจะเสมอพอดีเลยครับ นะครับ จะเสมอกันพอดีนะครับเราก็จะใช้ลูกบล็อกนะครับ ตีลงไป โดยตรงอย่างนี้นะครับ ก็คือใช้ลูกบล็อกตีลงไปให้เสมอขอบ เมื่อเสมอขอบนะครับ ตัวช่วยตัวต่อไปก็คือ เหล็กด้ามส่งนะครับเพราะว่าเหล็กด้ามส่งเนี่ย ถ้าเราใช้ลูกบล็อกเนี่ยลูกบล็อกมันเสมอพอดีใช่ไหมครับตีเข้าไปมันก็จะเสมอกับพื้นตรงนี้นะครับ นะครับตีเข้าไปมันก็จะเสมอกับพื้นแต่เวลาเราตีจริงๆเราจะต้องตีลงไปให้ลึก ลึกต่ำกว่าผิวของหน้าสัมผัสเราจะต้องใช้เหล็กส่งนะครับส่งเข้าไปในเบ้าเนี่ยครับส่งเข้าไปอีกนิดนึงนะครับตอนส่งก็อย่าตีแรงนะครับเดี๋ยวมันจะทะลุลงไปข้างในนะครับเนี่ยครับเพราะมันจะเข้าไปในเบ้าได้พอดีเนี่ยครับ เนี่ยมันจะเข้าไปในเบ้าได้พอดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเรามีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวก็คือน้ำยาทาประเก็นนะครับกันรั่วนะครับอันนี้กันเหนียวครับเพราะว่าบางทีตีไปอย่างเดียวเนี่ยเราไม่รู้ว่าผิวสัมผัสตรงเนี้ย มันอาจจะ เป็นตะกันเป็นขรุขระไม่เรียบเหมือนของเดิมแล้วนะครับเอาน้ำยาทาช่วยกันนิดนึงก็ จะ ดียิ่งขึ้นนะครับ นะครับเราก็ มาลงมือกันเลยครับ อ่า เนี่ยนะครับอันดับแรกเราก็ ใช้น้ำยา นะครับ แต้มบางๆนะครับไม่ต้องแต้มเยอะนะครับ แต้มรอบๆ กันเหนียวครับกันเหนียวอืม มาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ในเมื่อเรายกฝาสูบมาแล้วนะครับ ไอ้ท่อน้ำข้างตรงนี้ครับ เป็นแป๊บข้อต่อสายยางน้ำนะครับ มันจะเป็นสนิม นะครับ มันมีความผุ ทีนี้อยู่ด้านนอกเนี่ย เราก็จะถอดง่ายนะครับ เราก็จะทำการ ถอดไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมถอดไปแล้วนะครับ วิธีการถอดก็คือใช้คีมล็อกบีบให้แน่นนะครับ โยกโยกนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนตีออกนะครับ นี้นะครับ อ่า มาตีออกแล้วนี่ครับ ท่อน้ำนะครับ เพราะว่าภายในเราเห็นแล้วเนี่ยครับ มันจะเป็นสนิม นะครับ เนี่ยครับ มันเป็นสนิมนะครับ ตีออกเลยครับ มีชิ้นส่วนแยกขายนะครับ นี่ครับ เราได้ทำการไปซื้อมาแล้ว นะครับ นี่ นี่ครับ อืม เดี๋ยวเราก็จะจัดการตี กลับเข้าไปนะครับ เรียบร้อย นะครับ นอกจากนี้นะครับ เมื่อตรงนี้มันผุแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่แนะนำให้เปลี่ยนเลยก็คือท่อยางครับ ท่อยางที่อยู่อย่างนี้นะครับ อยู่ข้างเสื้ออย่างนี้นะครับ ซึ่งเปลี่ยนในรถมันจะเปลี่ยนลำบากมาก เราก็ทำการถอดออกมาจากในตัวรถเลยครับ พอเรายกฝาสูบออกมาแล้วเนี่ย เราจะเห็นท่อยางตัวเนี้ยสะดวกนะครับ เพราะมันจะไม่มีอ c เซสซอรี่ตัวอื่นมาขวางนะครับ เเหตุที่เปลี่ยนนะครับ เนื่องจากท่อยางมันจะแข็ง นะครับ แล้วมันก็จะกรอบนะครับ ที่สำคัญคือด้านหลังฝานะครับ ฝาสูบเนี่ยมันมีน้ำมันย้อยลงไปโดนนะครับ เห็นไหมครับว่ายางมันบวมนะครับนี่ บวมยุ่ยนะครับนี่ มันจะทำให้มีโอกาสแตกได้ในอนาคตนะครับ เราก็ ไปซื้ออะไหล่ตัวใหม่ เปลี่ยนไปเลยครับ อะไหล่ตัวหนึ่งไม่กี่ร้อยนะครับ แล้วเปลี่ยนตอนนี้มันเปลี่ยนง่าย แล้วก็ลดความเสี่ยงที่รถลูกค้าท่อน้ำแตก แล้วก็พังอีกนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งมาเปลี่ยนตาน้ำมาเอาเดี๋ยวท่อน้ำแตกอีกนะครับ เพราะฉะนั้นอันไหนที่ลดความเสี่ยงได้ทำไปเลยครับ และทำได้ง่ายๆด้วยตอนที่เรารื้อฝาแล้วนะครับ หลังจากประกอบฝาสูบกลับเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เติมน้ำนะครับ วอร์มเครื่องตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับ เราก็ พบว่าไม่มีน้ำรั่วอีกแล้วนะครับนี่นะครับ ไม่มีน้ำหยดแล้วนะครับ อ่า ก็สรุปว่าเคสนี้ก็จบกันไปนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดติดตาม กดถูกใจและก็ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างมะพาซ่อมรถได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ